สวัสดีจ้าพี่น้อง อ่ามื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วจ้า ทางช่องอีสานบ้านนาพามวนจ้าพี่น้อง ช่องนี้อ่าเฮ็ดสาระเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อ่าวิถีบ้านๆของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จ้ามื้อนี้อ่าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามช่องน้อยๆนี่เด้อจ้าพี่น้อง ช่องน้อยๆช่องนิดๆจ้าพี่น้อง มื้อนี้อาทางช่องสิพา อาพี่น้องไปเบิ่งงัวไปชมวิถีชีวิตการเลี้ยงงัว ไปชม อาเกษตรกรของเฮา เจ้านี่เพิ่นโชคดีมากๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นมาอยู่จุดนี้ โดยที่มีผู้ใจดีสนับสนุนเพิ่นลงทุนให้เพิ่นทุกอย่างพี่น้องไปจ้าอย่าลืม กดกระดิ่งไว้นี่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ลำบากบ่
โอ้ยลำบากหลาย
<laughs>
หญ้าก็อึด
เออ
หญ้าก็บ่ปง
เออ ก็คือเห็นไปแก้มาอยู่พุ่นพุ่นเต็มสามล้ออยู่พุ่น
โอ้ยดอกไป
ไปหาซอกแซกเอาเป็นบ่
ไปแต่เช้าแล้ว
ไปแต่เช้าจังได้
ไปหา เออ
อันบัดนี้มีคนไปเกี่ยวบ่บัดนี้
มีคือกัน
คนอื่น
ก็หลายคือกัน
เออ
เจ้าก็เลี้ยงงัวหลาย
เออ
มาแต่ทั้ง
จังใดเนาะคันบ่เฮ็ดจังซี่งัวก็สิจ่อยเนาะ
มัน มันอยู่เทิงโคก
อยู่เทิงโคกแห้งแล้ง
แห้งแห้งแห้งแล้งฝนก็บ่ตกจักเที่ย
เออ
ควรอีหลีเนาะ
ให้ให้
เดือนมีนาแล้ว
ให้กินอาหารเสริมหยังบ่
กิน ซื้อมันหมักนั่นล่ะมาเสริมมัน
มันมักยิบ หัวอาหารพร้อมอยู่บ่
หัวอาหาร
โอ้ เจ้าของซื้อเอาเองบ่หรือ
ซื้อเอาเองนะ
อืม โอ้ลงทุนขนาดเนาะ
มันบ่มีหญ้าเด้
<laughs>
<laughs> เลี้ยงก็บ่หลาย
เออเฟี้ยงก็บ่หลายเอาเฟี้ยงหลายอยู่เด้ล่ะ
หลายอยู่อยู่พุ่นแพง <laughs>
<laughs> ก้อนเท่าใด
โอ้ยพอไปซื้อมันก้อนสี่สิบบาทบ่
โอ้ ขนาดขนาดหน้าแล้งเลยเนาะ เสื้อหน้าฝนสิบ่ขึ้นอีกบ่ ได้สิเรื่อง
ตาไปซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นอัดหน้าปังเอา
อืม โอ้เลี้ยงเลี้ยงงัวนี่ลงทุนละหลาย ทั้งลงทุนอันกำลังกายไปหาเกี่ยวหญ้าตัดหญ้า
อืม
ทั้งลงทุนกำลังทรัพย์ซื้ออาหารเสริมให้มันกิน โอ้ลงทุนหลายอีหลีเด้
ตามฝนตก
ตามฝนตกตามมีหญ้า
มันหญ้าเกิด
ปลูกหญ้าพร้อมอยู่บ่เกิดแล้วบ่หญ้า
เกิดจั่งซั้นแหล้ว มัน
ก็บ่พอ
น้ำบ่พอมัน
อืมน้ำบ่พอ อืม
ขึ้นอยู่
อืมมันน่ะบ่ทันกินเนาะมันกินซุมื้อเนาะง่วง
ยังบ่ทันกิน
อันทงหน้าคือคือเห็นอันไฟใหม่ไฟใหม่ทงบ่
ไม่ไม่คง จักผู้ใดดอกมาลักจูด
อ๋อ จังไรบ่ จูด
จูดแต่หนทางของเขา
จูดแต่หนทางแม่นเขาทิ่มขี้กกยาใส่บ่
บ่ว่าซุมัน
เขาตั้งจูดมันบ่ ที่
เขาตั้งจุดซุมเขาเห็นขับรถอันเขาว่าเขาเห็นที่มันเคยมาจูดแล้วก็ขี่หนี
โอ้ผู้ใดล่ะมาจังไรแต่ตั้งมาเริ่มจูด ตัวนี้
มันเริ่มจุดไปอยู่นี่มันต้อง
โอ้จังไดวะ
ของหน้าน้ำมือละที่บอก
อืม โอ
จูดไปแน่ให้มันแปลน้แน่คือว่าตัว
อืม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 
ไม่รถไถเขาเครื่องนึงพุ่น
ฮะ ไม่รถไถ
เออ
ใช่ล่ะ
โอ้จอดไว้พุ่น
เอาไหมอีหลีนี่
เออพอ
เอา
แก่เสาลงไป
โอ
มันเดียนแล้วล่ะ
้เห็นแล้ว
เดียนแล้วว่าโอ้ยมันบ่ใหม่ไปดอกมันหมดแล้วว่าซั่นเด้
เออ
เอาอย่างยังมื้อเช้าซุมเทศบาลเขามาหมด
บัดนี้ มาหมอดให้เจ้าของบ่อยู่
เจ้าของกันน้อยนี่ล่ะ โอ้ยมันบ่ใหม่ดอกเดียน ก็จอดไว้กลางๆเนาะเพราะว่ามันเดียนเบิดแล้ว
อืม ไม่ไม่แบบใดไม่ล้อบ่ไม่อันใด
ไม่ล้อกับเฮียนมัน มันเครื่องนึง
<laughs> เรียกมานักเติมมาไม่ฮอด เฮียนล้อฮอดล้อ
เทศบาลมามาดับยันเตียงมันเนี่ย
เอ้า ภาษาเสียงเสียงมันหนาปานใดมันคือไหม้ได้มันคือไหม้
เตียงบ่หนาดิ
เออมันคือไหม้
มันล่ามมันล่ามไปหายางนะ
โอ้อย่างล้อรถ
เออ
อืม โอ้เสียหายหลาย เสียหายหลายตัวนี้
หายหลาย
ฮู้ว่าผู้จูดเนาะ ก็สิย่างลงไปเบิ่งงัวกันเอาไปไว้ไสไปไว้ทง
เออเออ ไปทุ่งหน้าพุ่นละ
บ่ทันให้มันกินบ่หญ้านี่
ยังพุ่นละล้อเตียงพุ่นละ
อืมให้มันกินมื้อละเที่ย
ให้มันเล็มหญ้าซะก่อน
เออ นี่พี่น้องเอ้ยงัวหนาแล้งบ่มีหญ้าพี่น้อง แถวทางสกลนครเฮานี่แห้งแล้งพี่น้อง แห้งแล้งอีหลีจ้านี่ขนาดดินอ่าดินทราย ฝนบ่ตกใส่จักเทื่อตั้งแต่เข้าหน้าป่าแล้วพี่น้องนี่ งัวคอกนี่เพิ่น เกี่ยวหญ้ามาให้กิน อาศัยว่ามีพื้นที่ ปล่อยงัวลงมาย่างจ้ะพี่น้อง พอช่วงเที่ยงพุ่นแล้วก็จังสิให้กินหญ้าพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวก็ใส่ทั้ง แรงงานใส่ทั้งลงทุน การซื้ออาหารการกินอาหารเสริมพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นก็ปล่อยลงมาย่างมาเล่ม แห้งแล้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู พุทธะ พุทธะเอ่อ ล้อมที่ล้อมทางไว้ เลี้ยงงัวมาปีกว่าพี่น้องถือว่าผลผลิต ของเพิ่นดีเยี่ยมมากๆพี่น้องนี่ เอางัวมาสี่โตสี่แม่ แต่ว่าติดท้องมาสองแม่มาออก มาออกสองโต ปีนี้ก็ มาได้อีกสี่ ก็เลยได้ลูกงัวเป็นหกโตพี่น้อง เลี้ยงงัว ปีกว่าเนาะ ปีกว่าเขาปีที่สองปีนี้แหละจ้ะพี่น้อง รวมแล้วก็เป็นงัวสิบโตจ้ะพี่น้อง ลูกหกแม่สี่ จ้ะพี่น้องเลี้ยงงัวก็ได้โอ้ยใส่ต้นทุน มึงพี่น้องนี่คนกะ จังไรเด้พี่น้อง เจ้าจูดจูดปลาจูดธง ใหม่ไปเบิดพี่น้องนี่ มันธงข่างข่าง เจ้าเคยปล่อยงัวเลี้ยง แต่ว่ามันก็มีคนจังไรมาจูด ใหม่น้ำทงน้ำทาพี่น้องเอ้ย งัวก็เลยบ่มีหม่องเล่มหญ้า พี่น้องเบิ่งดูธงหน้าเฟียง มันมีคนมาจูดธงเนาะพี่น้องเนาะ ไหม้ล่ามมาหมดพี่น้อง แถวนี้เขาเจ้า เลี้ยงงัวจ้ะพี่น้องตรง เถียงเถียงพูนนี่เถียงนั่นเขาเจ้าก็มีงัวคือกัน ลงไปโซนทางใต้เพิ่นก็มีงัวจ้ะพี่น้อง มีงัวดูพี่น้องนี่ เขาเจ้าจูด เขาเจ้าจูดทงหน้าพี่น้องนี่ไหม้ เขาเจ้าไอเอารถไถนี่แก้ แก้หัวลงไปฝัง อ้อมอ้อมไอแดนลักงัวเนาะ อ้อมมองเห็นงัวอยู่พี่น้อง เจ้าไปจอดรถสนีรถไถไว้นี่ ไหม้รถเขาเจ้าเสียหายเบิดพี่น้องนี่ ล้อยางนี่พี่น้องไหม้ล้อยางขึ้นมาไหม้ใส่เฮียนล้อ โอ้ยคนอับปีจังไรเนาะพี่น้องเนาะ เออมาเฮ็ดเสียหายของเขาเจ้าแม่พี่น้อง อีกเจ้าหนึ่งเพิ่นเขาเจ้าล่ามงัวไว้นะ คนก็ไปจูดเฟี้ยงอยู่ทงหน้าพี่น้อง เอางัวนี้เกือบบ่ทันเด้พี่น้อง ถ้าแม่นเจ้าของเพิ่นบ่อยู่แถวนั้นน่ะแม่นไหมงัวพี่น้องเอ้ยบ่น่าเลยเด้อ คนจังไรมันบ่น่าไปจูดทงไห้ทงหน้าเลยพี่น้อง เฮ็ดให้ผู้อื่นเสียหายพี่น้องเอ้ยเจ้าของคอกงัวเพิ่นโอ้คือเฮ็ดสะอาดสะอ้านดีเนาะ เฮ็ดซุมื้อเลยบ่นี่ แสดงว่าบ่มีเห็บมีบักเห็บบักหยังเลยดิเนาะ โอ้คือดีแท้
ยาก็ซื้อมาไว้ซื้อบ่ได้ฉีด
อืม
ซื้อมาไว้มันจังย้าน
อยู่หน้าน่ะหมักหมมมัน ขึ้นที่ไก่ตุ้มม่องพี่น่ะเฟี้ยงขี้งัวอัดใส่นำกันบัดนี้บักเห็บ
มันมัน มันเคยเมียนแล้วถ้าบ่เมียนมันจะบ่เป็นตานี่แหม
แม่นอยู่
คือย่านมันบ่นอนนั่นแหม
อืม
เจ้าของเคยเมียนก็ต้องเมียนมันซุมื้อ
แต่ว่าเราเคยเมียนแล้วจั่งซี้มันก็เฮ็ดบ่ยากเนาะ เมียนทุกมื้อทุกมื้อจั่งซี้มันก็บ่หลายแม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันก็เมียนง่ายพร้อมนี่มีรถเข็นรถหยังตักใส่แล้วไปตากแดด สอบเท่าใดก็ขี้งัวนั่น
โลละห้าสิบบาท
โอ้แต่ว่ามันเป็นขี้งัวล้วนๆเนาะ ขี้งัวก็ได้ขายอีก สอบละห้าสิบ นี่บ่ที่ที่มัดไว้นี่เอาไปส่งเขาบ่หรือเขามาเอาเอง
เอาไปส่งเขาแก่ล่ะ
อ๋อ เออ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  มัดละห้าสิบบาทมัดปาก
เอาไปเอง
ขี้งัวล้วนๆก็จะเอาไปใส่อันป้าอย่างบ่
เอาไปใส่ต้นไม้เพิ่นมาปลูกต้นไม้เสียนะ
อืม
ใส่ต้นบักม่วงต้นไม้ต้นหยังให้เพิ่น
เอาเอา เอาตะคอกนี่บ่อันอันอันลูกค้าเพิ่นอันอื่นเพิ่นบ่ได้เอาบ่ของพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้เอาบ่
บ่ อันเอาคือกัน
ของแม่ยายพรแหม
เอา
เออ
แต่ผู้คอยละแก้ไป
อืมใช่อยู่ซั่น
แก้ไปช่วยกันไปเพิ่น
อืม เออ อืม โอ้มันเฮ็ดง่ายเนาะเอาอัน ลาดเฮาลาดปูนแล้วมาทำความสะอาดง่ายเนาะ
คอกหนูเนาะ คอกหนูแต่จะพามาเฮ็ด
<laughs> โอ้เออเออมันดีเดะล่ะนี่ เฮ็ดง่ายมันทำความสะอาดง่าย บ่ทันเอาขึ้นมาบ่งัวนั่น แล้วละ
ถามเขาไปแล้ว
เออ กินมื้อ
เขาเอายาเขามาใหญ่ไว้ก่อนแล้วแกมันสิมา
โอ้
ใช่ก็บอกเขาไปเด้
เออ
เย้
บ่ละ
ว่าสิมาให้เราเนี่ย
ลงลงไปลงอันนั้น
เดี๋ยวก็มัน
โอ้เบิดเบิดงบนำตั้งแต่ซื้อที่อันซื้องัวซื้ออีหยังนี่เฮ็ดทุกอย่างนี่เบิดเกือบล้านแล้ว
แม่น
ป๊าด
เฮ็ดไรตัวละเด้
เออเออ หลักอันแปดแสนเก้าแสนมาแล้วติ
ไม่โทรมาเมียนเอาอีกแต่ละเที่ยบ่เป็นเที่ยละหน่อย
เออ ป๊าดลงทุนเกือบล้านแล้ว อืม ว่าเราบ่อึดคนบ่อึดเงินเนาะ อืม คนบ่อึดเงินเฮ็ดจั่งใดก็คือดอก
เพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดแล้วล่ะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดให้นี่แหละ
อันเฮ็ดให้
บ่ได้อีกแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้แบบถาวรเลยดิเนาะให้อยู่แบบถาวรเลย หาบ่ได้เด้อบ่แม่นหนึ่งในร้อยเด้อนี่ หนึ่งในหยังนี่
หายก็คนในครอบครัว
เออ
คนในครอบครัวก็ยังบ่เฮ็ดนำกัน
ว้ายพี่น้องกันยังบ่เฮ็ดนำกันเด้อ อันนี้เอาถามนี่มันเป็น แม่นแม่นพี่น้องหรือว่าแม่นอันฮู้จักกันซื่อคือจังได
บ่รู้จักกัน
เอา โอ้คน
ตา
คนบ่ฮู้จักกันพร้อม อ๋ออิหยังคือ
ก็บ่รู้จักเพิ่นเพิ่นก็บ่รู้จัก
อิหยังคือมาถือกันวาสนาชะตาถือกันแท้เขามาเฮ็ดนำคักนำแน่แท้ เฮ็ดนำบ่แม่นเฮ็ดนำแค่นี้เด้นี่สิเฮ็ดไปนำยาวเด้นี่ ลักษณะนี่ลงทุนเกือบล้านแล้วนี่ลงทุนให้นี่ โอ้หาบ่พออีกแล้วตายชาติใหม่สิพอบ่นี่ อีหลีนั่นแหล้ว
อีหลีบ่มี
อ้อ
เลี้ยงสิหลายคนบ่ทันได้เรื่องบ่ทันได้นี่กันเนาะ
อ้อ
ผู้ใดสิกล้ามาลงทุนกัน
แม่นอยู่บ่ฮู้นิสัยใจคอกันเนาะ เขายังกล้าลงทุนให้เนาะแต่ว่าเขาเบิ่งมาแล้วนี่มันก็เป็นปีเข้าปีที่สองแล้วเขาก็ฮู้แล้วล่ะ ฮู้แล้วล่ะว่าเฮา ตั้งใจ กับการเลี้ยงงัวส่ำใดตั้งใจสิเฮ็ดสิสร้างส่ำใดเขาเบิ่งออกแล้วล่ะเฒ่าแก่เขาก็ได้ ซั่นเขาก็บ่กล้ามาลงทุนให้ปานนี้หรอก อ้าวเอาหญ้าไปให้งัวกินเถินสิเที่ยงล่ะ นอนสำบายอุลาอยู่งัวมันฮ้องเบ้เบ้อยู่พุ่นย่างลงไปว่าหั่น เออ อันให้มันกินมื้อละรอบบ่นี่ เออมันอึดหญ้าเนาะ บ่โอ้มันเรียกเจ้าของหลายแนว จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ